สวัสดีค่ะวันนี้นะคะอยู่กับช่วงตะลุยแดกพากินนั่นเอง วันนี้นะคะโฟนเนี่ยไปเจอเจ้าตัว ปาร์ตี้คาราเมลนะคะ ที่แบบใครๆหลายคนก็อาจจะเคยกินตั้งแต่เด็กเนาะแต่ว่าวันนี้มันปรับโฉมใหม่ทุกคนมันเป็นแบบกระป๋อง แล้วแบบคนที่ชื่นชอบการสะสมกระป๋องเอาไว้ใส่ของกระจุกกระจิกเอาไว้สะสมอะอย่างโฟนเนี่ยต้องพลาดไม่ได้อยู่แล้ว เราก็เลยซื้อมาลองดูนะคะ ตัวนี้นะคะ อิสลามทานได้นะขอบอกตั้งแต่ต้นๆคลิปเลยเพราะว่าเป็นคนชอบพูดยาวๆนะคะ อันนี้จะให้ดูรายละเอียดของกระป๋องนะคะ สังเกตด้านล่างนะคะ จะมีฮาลาลด้วย เดี๋ยวจะหมุนให้ดูนะคะ มันเป็นบรรจุภัณฑ์ที่น่ารักมากเลยอะปุ๊กปิ๊กมากอะนี่เห็นว่ามันมีฮาลาลอยู่ด้านล่างนะคะ แล้วก็จะมีที่ต้นกระป๋องนะคะ มันจะมีวันที่ผลิตแล้วก็วันหมดอายุจดแจ้งอย่างชัดเจน เจ้าตัวกระป๋องอะคือดีนะทุกคน คือเราสามารถแบบอ่านได้แบบมีรายละเอียดชัดเจนนะคะ แล้วบรรจุภัณฑ์อะทำสวยมาก ถ้ากินเสร็จแล้วก็เอาไปเก็บเงินก็ได้นะคะ หรือไม่ก็เอาสามารถมาตั้งโชว์หรือเก็บของใส่ดินสออะไรก็ได้สำหรับใครที่แบบอยากเก็บของสะสมน่ารักปุ๊กปิ๊กนะคะ เราจะมาพูดถึงรายละเอียดสินค้าเนาะ ปาร์ตี้มันเทศทอดกรอบเคลือบคาราเมล มันเป็นแบบว่าเคลือบในคาราเมลแบบกระป๋องอะทุกคน มัน ไม่ค่อยมีอะคือมันหายากมากเลยนะ ดูสโลแกนทุกคน ถ้าใครยังจำสโลแกนได้ก็แปลว่าก็ไม่เด็กนะ เพราะมันเป็นสโลแกนมาตั้งแต่เด็กยันโตอะที่เขาใช้กันมา พอชีวิตขาดหวานไม่ได้ ลองมาเติมความหวานไปกับขนมขบเคี้ยวแสนอร่อยตาปาร์ตี้กันดีกว่า ขนมมันเทศผสมทอดกรอบเคลือบเนยคาราเมลหวานมันทำให้คุณฟินไปกับความกรอบ ด้วยความอร่อยของรสชาติที่ไม่ซ้ำใคร จริงทุกคนคือแนะนำให้ซื้อไปกินกับเพื่อนๆได้นะคะพกพาง่ายด้วย ปาร์ตี้ผลิตมาจากมันเทศผสมทอดกรอบเคลือบเนยคาราเมล ปาร์ตี้รสชาติเข้มข้นเต็มรสคาราเมล ปาร์ตี้หวานมันหอมกรุบกรอบเคี้ยวเพลินทุกเวลา แค่เปิดกระป๋อง ก็สัมผัสถึงความอร่อยและกลิ่นหอมได้ทุกที่ จะอร่อยคนเดียวหรืออร่อยกับเพื่อน หรือปาร์ตี้สนุกได้เต็มที่ด้วยปาร์ตี้กันนะคะ นี่เป็นไง <laughs> แบบคือเราอยากจะบอกด้วยอะเผื่อใครกังวลว่าแบบ เอ้ยมันมีแบบซองนี่ หรือถ้าสนใจว่าอยากจะลองชิมแบบกระป๋อง แต่แบบกระป๋องมันดีไหม มันอาจจะแตกหรือกระแทกก็ได้ เพราะมันเป็นแบบกระป๋องถูกไหม แต่ว่าถ้าแบบเป็นถุงมันอาจจะแบบว่าแพ็ค bubble มา อันนี้คือบอกก่อนเลยนะว่า อันนี้คือมันดี เนี่ยดูนะ เราสามารถเก็บไว้ได้นะคะ อันนี้แรงผู้หญิงเปิดอะปกติถ้าเป็นกระป๋องคือมันเปิดยากใช่ปะเนี่ยใช้แรงเบาๆมันก็เปิดได้เลยนะคะ ทุกคนสังเกตไอ้ตรงที่เราเปิดเห็นว่ามันจะมีรูๆ อันเนี้ยคือเราชอบอย่างหนึ่งนะ เปิดปุ๊บอะคือมันเปิดง่าย แล้วมันเหมือนกับมันดูดอากาศเข้าไปใช่ไหม ที่แบบว่าที่จะทำให้มันไม่แน่นน่ะทุกคน คือสามารถเปิดได้ง่ายๆ ไม่ต้องแบบเฮ้ยอยากกินแต่เปิดเท่าไหร่ก็เปิดไม่ได้ เนี่ยเห็นปะมันจะสามารถทำให้เราเปิดง่ายขึ้น เพราะแบบ เช่น ไออะไรที่มันเป็นกระป๋องอะส่วนมากมันจะ ให้งัดขึ้นแล้วมันก็ให้ดึง แล้วมันจะเปิดยากเพราะมันมีอากาศที่อัดอยู่ด้านในไง แต่เนี่ยคือเปิดปุ๊บมันเปาะแล้วก็เปิดง่ายๆ เห็นปะ คือเราก็ไม่ได้ใช้แรงอะไรนะ เนี่ยทุกคน แล้วใครกลัวที่ให้น้อยอ่ะ แบบซองอ่ะมันเหมือนแบบ เราไม่ได้ว่าถุงขนมแบบซองนะ มันไม่ใช่แค่ปาร์ตี้หรือเลหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่มันแบบมันได้น้อยใช่ปะ แต่ปาร์ตี้กระป๋องอะเห็นไหมที่เราให้ดูอะดูดิ เหลืองหอมหอมมากอะ กลิ่นแบบเป็นกลิ่นคาราเมลที่แบบคือเหมือนซองเลยอะแต่ว่าทุกคนดูคุณภาพกับเจ้าตัวปริมาณอะปริมาณมันเยอะมากเลยนะเว้ย เราแนะนำเลยอะถ้าใครแบบเป็นสายขนมอุ้ยหิวหิวอะไรเงี้ย เราแนะนำว่าเอาแบบกระปุกก็ได้นะ เพราะว่ามันเอาไปใส่ของอย่างอื่นได้ด้วยอะบรรจุภัณฑ์น่ารักจริงๆนะทุกคนสังเกตอะแบบคือมันไม่ได้กิ๊กก๊อกเลยนะ เดี๋ยวเราจะให้ฟังเสียงนะคะ ทุกคนอร่อยมาก เดี๋ยวเราจะเทดูนะคะ อันนี้ถ้วยใหญ่มากเลยนะ แต่กระป๋องใหญ่กว่า โอ้โห โอ้หกหกหกแล้วค่ะทุกคน บอกแล้วว่ามันเยอะมาก คือแบบ อันนี้คือคนซื้อไปไม่ต้องเทหมดนะกินได้หลายครั้งอะ ถ้าใครกินที่แบบว่าเทออกมากินนิดเดียวหรือจะหยิบกิน ถ้าเทออกมาใช่ไหม สมมติถ้าเทออกมาแล้วมันยังเหลืออยู่อะทุกคนก็ไม่เป็นไรนะคะ ทุกคนจะเห็นอยู่ว่ามันจะมีฝาเนาะ ฝาด้านหลัง เราสามารถกินเสร็จแล้วเราก็มาปิดได้เลย แล้วบางคนก็ถามว่าแบบ ไอตัวฝามันบาดไหมมันคมไหม คือมันก็ไม่ได้คมคมขนาดนั้นนะคะ ตอนเปิดก็ไม่ต้องกลัวบาดมือเลยนะ คือเผื่อใครที่แบบมีปมเรื่องการเปิดฝากระป๋องแล้วแบบมันบาดมือแบบได้ชึกอะไรเงี้ย ทุกคนไม่ต้องห่วงนะคะ มันอาจจะเกิดขึ้นได้แต่เจ้าตัวนี้คือมันไม่ได้คมนะคะ เราแนะนำนี่เห็นไหมถ้วยคือเมื่อกี้คือเหมือนมันถ้วยเล็กใช่ไหมแล้วมันตื้นๆใช่ปะแต่อันเนี้ยถ้วยใหญ่เห็นปะแล้วถ้วยลึกด้วย ถ้าใครสนใจนะคะ นี่เหลืองๆเลยเห็นไหมว่า สภาพมันดีนะ มันไม่ได้มีการแบบแตกอะแล้วก็ไม่เหนียวหนึบๆด้วย แห้งหวานหอมมันๆทุกคนทุกคนอย่าลืมไปลองกันนะ